เนื่องจากหมู่คณะ ได้มอบหมายให้หลวงพ่อ มารับภาระแทนคุณครูไม่ใหญ่หลวงพ่อใหญ่ของพวกเรา เป็น รูปแรก เป็นปฐมมาเริ่ม บุญใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ ความจริงแล้ว เรื่องที่หลวงพ่อครูไม่ใหญ่ จะขอ พักเพื่อว่าจะค้นวิชาละเอียดละเอียดนะมาเตรียมไว้ป้อนให้กับพวกเรานะต้องใช้ว่าป้อนก็แล้วกันนะ ท่านได้ไปปรารภกับหลวงพ่อ 2-3 ครั้งละ ตั้งแต่ต้นปีมาครั้งหนึ่ง แล้วมาเมื่อประมาณสัก3 เดือนที่แล้วครั้งหนึ่ง พอเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ท่านก็ถาม ครูไม่เล็กพร้อมแน่นะโถจะให้บอกว่ายังไง <laughs> ก็คำเดียวพร้อม <laughs> กัดฟันหรือเปล่าไม่บอก <laughs> ก็ รู้อานิสงส์อยู่ คือพวกเราเนี่ย ก็ไม่ว่ากันแหละมาในภายหลัง เนื่องจากตั้งแต่หลวงพ่อเข้าวัดก็มีโอกาส ได้ ใกล้ชิดกับคุณยายอาจารย์ได้คิดใกล้ชิดกับหลวงพ่อครูไม่ใหญ่ตลอดมา คือ ถ้า เวลาเราไปเรียนธรรมะกับคุณยายที่บ้านธรรมประสิทธิ์ วัดปากน้ำภาษีเจริญ ถ้าช่วงไหน คุณยายอาจารย์เนี่ยสุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็ในระหว่างสัปดาห์ ไม่มีเรื่องจุกจิกอะไรให้รบกวนใจ ท่านจะนั่งสมาธิ เช้าจดเย็นเช้าจดเย็นของท่าน เพราะฉะนั้นพอเย็นวันศุกร์เราไปวัดกันไปบ้านธรรมประสิทธิ์กัน อาทิตย์นั้นเราจะนั่งได้ดีกันเป็นพิเศษ เพราะว่าคุณยายนะเตรียมพร้อมมาตลอดอาทิตย์ละ แต่ถ้าช่วงไหน คุณยายสุขภาพอาจจะหย่อนไปมั่งเพราะว่าก็ตอนนั้นก็เลข6ขึ้นแล้ว หรือ ที่วัดปากน้ำมีงานเยอะ เสียงอึกกระทึกครึกโครม หรือ ช่วงไหน ก็ มีญาติโยม ลูกศิษย์เก่าๆมาเยี่ยม ลูกศิษย์ตั้งแต่สมัยคุณยายทองสุขยังมีชีวิตอยู่ สมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่มาเยี่ยม ถ้ามาเยี่ยมมาถึง คุยคำสองคำ ก็ นั่งหลับตากันเลย ก็แล้วไป แต่ว่าถ้าเขาแบกเรื่องรกๆหัวมาด้วยให้คุณยายช่วยแก้ ชั่วโมงนั่งของคุณยายก็หย่อนไปหน่อย พอพวกเราวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปก็ คุณยายก็จะล้าล้าสักนิดหนึ่ง การนั่งของพวกเราในสัปดาห์นั้นก็ มันไม่สดชื่นเท่าที่ควรจะเป็น ก็เลยถามยาย ยาย อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ยายมีภาระเยอะเลยยายก็บอกใช่ แล้วยายก็เล่าให้ฟังอย่างนี้แหละว่าอ๋อ มันมีองค์ประกอบอยู่3องค์ประกอบคือ1สุขภาพ 2เสียงอึกกระทึกครึกโครม เพราะในวัดปากน้ำก็เคยมีการก่อสร้างเป็นช่วงๆแล้ววัดก็ไม่ใหญ่นักเพราะฉะนั้นก็ เสียงก็รบกวน แล้วก็3ก็ มีลูกศิษย์ลูกหาเก่าๆหรือว่า มีเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่ต้องแก้ไขกันที่วัดปากน้ำบ้าง ลูกศิษย์ลูกหาของคุณยาย บ้าง คุณยายก็เลย ต้องมาวุ่นวายกับสิ่งเหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นการค้นละเอียดละเอียดเตรียมเอาไว้ให้พวกเราก็หย่อนไปนิดนึง ก็เลยทำให้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นั้นก็ไม่ปลื้มเท่าที่ควรจะเป็นอันนี้คือประสบการณ์ที่ได้มา ตั้งแต่เริ่มเข้าวัด หลวงพ่อครูแม่ใหญ่ ก็ไปปรารภว่า หลวงพ่อทัตตะ ถ้าหมู่คณะพอพร้อมแล้วก็ช่วยมารับภาระที
สาธุ
มาทำให้พวกเราปลื้มแทนท่านที
สาธุ
เพื่อว่าท่านจะได้มีเวลาไปค้นละเอียด เมื่อมีเวลาไปค้นละเอียดมากเท่าไหร่ ถึงเวลามานำนั่ง นำเนื้อหาสาระมาเทศมาอบรมให้กับพวกเรา ก็จะได้หยิบในเรื่องละเอียดละเอียดเอามายกใจให้กับพวกเรา ยกใจเราได้สูงเท่าไหร่การนั่งของพวกเราก็จะก้าวหน้ามากขึ้นเท่านั้น แต่ว่าในระหว่างที่ท่านไปค้นละเอียดละเอียดอยู่นะ ก็ให้ ทนสักนิดนึงฟังครูไม่เล็กก็แล้วกัน <laughs> ก็เป็นอย่างนี้ หลวงพ่อครูแม่ใหญ่ก็บอกว่าจะขอ ปลีกตัวเป็นช่วงๆเพราะเมื่อคุณยาย เมื่อเราย้ายวัดมาย้ายมาอยู่ที่วัดพระธรรมกายกันแล้วนี่ พวกเราอาจจะไม่ทราบ เช้าขึ้นมา คุณยายตื่นแต่เช้าแล้วคุณยายก็นั่ง ภาวนาของยาย แล้วพอประมาณสัก6 โมง คุณยายจะลงไปดูครัว พอลงไปดูเสร็จว่า พวกแม่ครัวพ่อครัวทั้งหลายเขาทำเป็นยังไงกันมั่ง เห็นว่าเรียบร้อยดี ยายก็จะกลับมาที่กุฏิของยาย ทั้งที่ ก็มีหลานยายอยู่ตั้งหลายคน แต่ว่ายาย ก็ พอกลับมาจากครัวแล้วยายมาทำอะไร ยายมาปัดกวาดเช็ดถูกุฏิของยายเอง เจ้าหลานมันปัดกวาดเช็ดถูก็ทำไป แต่ยายก็ลงไปทำด้วย ยายบอกว่าคนแก่ นั่งเฉยๆไม่ได้ต้องยืดเส้นยืดสาย หลวงพ่อก็บอกว่ายายก็วันเว้นวันไม่ได้เลย <laughs> ท่านก็บอกมันต้องทุกวัน ถึงจะดี เสร็จแล้ววันหนึ่งหลวงพ่อก็ไปเดินรอบๆกุฏิของยาย เห็นยายปัดกวาดเช็ดถูกับไอ้หลานๆนะ ยาย ก็สะอาดอย่างนี้เนี่ย แล้วยังต้องทำอีกแล้วเนี่ย <laughs> ยายบอกมันต้องให้มันวัด โอ้ ถ้าเป็นของเราแล้วอย่างนี้แหละสบาย <laughs> ก็ถามยาย ยาย ทำไมต้องขนาดนี้ด้วย ยายก็บอกว่า ท่านต้องรู้นะ รู้ว่ายังไง ถ้าเราทำกุฏิของเราสะอาดเท่าไหร่ หนึ่ง วิมานของเราที่รอท่านะ ก็เปล่งรัศมี ไปได้สว่างไสวเป็นเงาตามตัวเท่านั้นอ๋อ สอง แม้แต่พวกบริวารที่เขาไปรอท่านะ รัศมีเขาก็สว่างตามด้วยเรื่องอย่างนี้เราไม่รู้ สาม แล้วบริวารเหล่านั้นเขาก็เลยต้องขยันเหมือนกันเราด้วยอ๋อ ยายโถเขาเป็นเทวดานางฟ้ามาเฝ้าวิมานให้ยายแล้วเขาไม่ขยันเนี่ย มันขยันหรอกเมื่อเทียบกับวิมานอื่น แต่มันมา อยู่ที่วิมานเราเนี่ยมันต้องเจ๋งกว่าที่อื่นอีกนะอ๋อ อันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณยายนะ ทีนี้ คือท่านพิถีพิถันใครมาพึ่งบุญท่านแล้วก็ เมื่อท่านอยู่แนวหน้า เมื่อท่านอยู่แนวหน้าแล้วใครมาอยู่ใต้ร่มบารมีของท่าน ก็ต้องเอามาอยู่แนวหน้าด้วยนี่ก็ เป็นนิสัยของคุณยายของเรา อันนี้ก็รับทราบไว้ ครั้นพอ7 โมงตรงคุณยายจะย้อนกลับมาในครัวอีกที มาดูอ่ะแล้วคราวนี้มาประเคนอาหารพระ ทีแรกก็คุณยายก็ ประเคนหลวงพ่อหลวงพี่ซึ่งตอนนั้นก็มีประมาณกัน10 รูป เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณยายก็ไปดูแลหลวงพ่อครูแม่ใหญ่ของพวกเรา คุณยายให้แยกวงฉันต่างหาก เนื่องจากว่าหลวงพ่อครูแม่ใหญ่ ก็ ต้องระมัดระวังสุขภาพหน่อย เนื่องจากพื้นฐานก็ ไม่ถึงกับป่วยแต่ว่า หมอเตือนเอาไว้ให้ระวัง โรคนั้นมั่งโรคนี้มั่งเพราะฉะนั้น ก็ เพื่อป้องกันนะก็เตรียมอาหารเตรียมอะไร พิเศษให้หลวงพ่อครูแม่ใหญ่ของเรา ก็ พอฉันเสร็จ ประมาณ8ฉันเสร็จเรียบร้อย พอประมาณ 8:30 ไม่เกิน 9 โมง หลวงพ่อครูแม่ใหญ่ ฉันเรียบร้อยแล้วก็ มาคุยกับพระสักนิดหนึ่งเพื่อมีงานมีการอะไร จากนั้น 9 โมงตรง ช้าสุดละ ท่านจะกลับไปนั่งสมาธิกับคุณยาย ถึง 11 โมง รวดเลย คุณยายก็บอกว่า สิ่งใดที่ยายได้เรียนรู้จากหลวงปู่ ตลอดชีวิตมามีเท่าไหร่ จะถ่ายทอดให้หลวงพ่อครูแม่ใหญ่ของเราให้หมด และพอในระยะ หลังๆ คุณยายก็ปรารภว่าหลวงพ่อทัตตะ ที่ยายได้มาจากหลวงปู่เท่าไหร่นะ ไว้ไปรอเรียนเอาจากครูแม่ใหญ่ก็แล้วกันนะ
สาธุ
อ๋อ ก็เราลูกศิษย์ท่านเนี่ย ก็ไปเรียนต่อเอาก็แล้วกันยายมอบให้หมดพุงยายละ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่อยากให้หลวงพ่อครูแม่ใหญ่ไปไหน เพราะว่าถึงแม้จะถ่ายทอดให้หมดก็ตามที แต่ว่า ก็อยากจะสอนวิธีค้นละเอียดให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ ค้นไปพร้อมๆกับคุณยายด้วยกัน เพื่อจะได้อะไรใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิธีการที่จะสอน ลูกศิษย์ลูกหาทีละเยอะๆนะ <coughs> เพราะว่า ในการสอนทีละเยอะๆกับสอน เอาอย่างนี้ สอนทีละร้อยยังไงก็ไม่เหมือนสอนทีละพันนะนะ สอนทีละพันก็ไม่เหมือนสอนทีละหมื่น สอนทีละหมื่นก็ไม่เหมือนสอนทีละแสน ยายบอกว่าต่อไปข้างหน้านะ คนจะล้นวัดนะคุณนะท่านนะ หลวงพ่อก็บอกว่ามันจะมาจากไหนกันนะกันนะ ก็เป็นอย่างที่ยายว่านะ ล้นวัดจริงๆเพราะต่อไปข้างหน้านะ ผู้ที่มีบารมีแก่ๆนะเขาจะตามมาเกิดกันก็อีกเยอะนั่นหมายถึงเจ้าเด็กรุ่นหลัง ตอนนี้ก็ไอ้รุ่นหลังที่ว่านั่นนะ มันก็30เข้าไปแล้วมันก็คงอยู่แถวๆนี้แหละ ก็บอกเมื่อเข้ามามากเท่าไหร่ หลวงพ่อครูไม่ใหญ่ต่อไปภายภาคหน้า ก็มีหน้าที่เคี่ยวเข็นไป เพราะฉะนั้น ต้องเตรียมค้นเอาไว้เยอะๆช่วยกันค้นเอาไว้ก่อน สิ่งที่เมื่อหลวงปู่มีชีวิตอยู่ให้ค้นนะ ส่วนมากจะเรื่อง อีกเรื่องหนึ่ง คือสภาพของโลกสภาพของอะไรต่ออะไรไป แต่ว่าเมื่อถึง สมัยของพวกเรานี่ก็จะเป็นอีกสภาพหนึ่ง สิ่งที่ได้ค้นไว้แล้วก็เป็นโชคดี สิ่งที่ยังไม่ได้ค้นก็ยายจะได้ช่วยกับครูไม่ใหญ่ค้นกันตอนช่วงนี้ ซึ่งยายพอจะมีกำลัง ก็ สิ่งเหล่านี้เดินหน้ามาตามลำดับลำดับจนกระทั่ง คุณยายอาจารย์เริ่ม อายุมากเข้าชักไม่ไหว ก็ หลวงพ่อครูแม่ใหญ่ก็ถึงได้ วางเรื่องการค้นคว้าในการที่จะสอนมหาชนจำนวนมาก ในการที่จะแก้ไขพวกเราให้เข้าถึงธรรม ที่ละเอียดตามท่านมาได้เร็วๆนะ การค้นตรงนี้ได้ชะงักไป ในช่วงที่เราขยายไป 2,000 ไร่ โดยเฉพาะช่วงที่คุณยาย เริ่มป่วย ทีนี้เมื่อเห็นว่าการก่อสร้างอะไรก็ค่อนข้างจะลงตัวและตอนนี้ ท่านก็เลยไปปรารภแล้วหลวงพ่อทัตตะ รีบมันรับงานท่านนะ ความจริงก็บ่ายบ่ายเบี่ยงเบี่ยงมาหลายเที่ยวแล้วแหละ แต่ว่างวดนี้ไม่ได้แล้วท่านบอกว่า ไม่ได้อายุมาก มาถึงเลข7แล้วถ้าไม่รีบค้น ต่อไปข้างหน้าแม้มีเวลาค้นก็จะค้นไม่ได้ เพราะคุณยายก็สั่งเอาไว้ ก็ฝากไว้กับพวกเราด้วย บางคนมันจะเลยเวลามามั่งก็ไม่ว่ากันละ วันหนึ่งหลวงพ่อถามคุณยายอาจารย์คุณยาย ช่วงที่คุณยายนั่งได้ดีจริงๆค้นคว้าได้ก้าวหน้ารวดเร็วจริงๆเนี่ย ช่วงไหน คุณยายตอบชัดดีคุณยายตอบว่า ก่อนยายอายุ50ยายนั่งปุ๊บแล้วก็ ไม่ครบ6 ชั่วโมงนี่ยายไม่ขยับเลย ยายทิ้งกายเนื้อหมด เข้าเป็นรับรู้ รับรู้ อยู่ ในส่วนละเอียดน่น ที่หลวงปู่ใช้คำว่าขาดรู้ แต่ขาดรู้ในที่นี้ไม่ใช่ไม่รู้นะ ร่างกายกายเนื้อเนี่ยไม่รับรู้แต่เข้าไปรับรู้กายในกายอยู่ข้างในโน่น เพราะไปรับรู้กายในกายข้างในโน่น เพราะฉะนั้นความปวดความเมื่อยต่างๆก็เลยไม่มี แต่ว่าพอครบ6 ชั่วโมงแล้วมันถอนออกมาแล้วมันก็เมื่อยหน่อยก็ปวดหน่อยก็พอดีละ6 ชั่วโมงก็ลุกไป พัก แต่ว่าหลังจากอายุ50มาแล้วคุณยายบอกว่าสังขารมันไม่ให้ ช่วยฟังคำนี้ไว้นะ พอ50แล้วเนี่ย ความปวดความเมื่อยมันมากขึ้น การขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะมันถี่ขึ้น เพราะฉะนั้นพอแค่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนี่ ยายจะต้อง ลุกเข้าไปเข้าห้องน้ำห้องท่า เพราะฉะนั้นการค้นละเอียดละเอียดเนี่ยซึ่งเคยไปด้วยได้แบบชนิดก้าวกระโดดนะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เดินไป เดินไป นานๆจะกระโดดได้สักทีหนึ่งร่างกายแข็งช่วงไหนแข็งแรงจริงๆมันก็เลยตั้งแต่อายุ50มา การค้นคว้าธรรมะละเอียดละเอียดทั้งๆที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ การค้นคว้าจะให้ได้อย่างเมื่อตอนก่อน50มันไม่ได้ คุณยาย ก็เลยห่วงหลวงพ่อครูแม่ใหญ่บอก ท่าน ต้องรีบแล้วนะ ยายเอง พอได้50เข้าแล้วก็มันไม่ได้ก้าวกระโดด แต่ก็ยังเดินหน้าไปได้ แต่เมื่อ70เข้าแล้วเนี่ย มันต้องเดินไปพักไปด้วยนะนี่คือสิ่งที่คุณยายเตือนหลวงพ่อครูไม่ใหญ่หรอก ก็ขอถือโอกาสแล้วนะ ว่าการที่พอ70แล้วเนี่ยทำไมท่าน จึงรีบโอนราชสมบัติมาให้ <laughs> ท่านบอกเดี๋ยวต้องเดินไปพักไปนะครับ พวกเราที่ตามมาในภายหลัง ควรจะได้อะไรที่ดีๆก็มันจะได้น้อยไปหน่อย เดี๋ยวมันจะไม่สมกับที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันช่วยกันสร้างวัดมาเจ้าค่ะ
สาธุ
ชัดบอ
ชัดครับ
ไม่ใช่ท่านหนีไปไหนเนาะ เนื้อแท้ก็อย่างนี้แต่ท่านคงไม่อธิบายให้พวกเราฟังหรอก แต่ว่าเป็นปรารภกับหลวงพ่อ ก็ถึงได้เตรียม <laughs> คงไม่ช้าแล้วเรา <laughs> จะได้บุญใหญ่ แต่ก็คิดว่าคงอีกสัก3 เดือน5 เดือนที่ไหนได้พรรษานี้แม้บุญใหญ่ดีจริงๆ อ้าว นี่ก็คือที่มาที่ไปนะ